สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ตามป๊าป๊าเข้าครัวกันอีกแล้ว วันนี้ทำเมนูแบบจะอิตาเลียนก็ไม่อิตาเลียนจะไทยก็ไม่ไทยก็เรียกว่าเมนูลูกผสมใช่ไหมสปาเกตตี้ปลาเค็มค่ะ Spaghetti Anchovy ทำไมต้องทำสปาเกตตี้ปลาเค็มคะป๊า
เพราะว่าแม่เราต้องการมีปลาเค็มเหลือเยอะ
มีปลาเค็มเยอะ
คือ
คือ
ป้าเคยด่าแม่ว่าไปซื้อปลาเค็มที่ตลาดมองมาเช่มันแพงมากชิ้นละ100
ชิ้นละ 100วันก่อนให้ลูกไปซื้อกับเพื่อนๆเล่นเกมภารกิจพิมพ์กับเพื่อนๆไปซื้อมาชิ้นหนึ่ง
บาท เล่นเกมกันตอนนี้ให้ไปซื้อ หนักกว่าอีก
200เท่าไหร่นะ 220 200กว่าบาทหนักกว่าอีกแล้วมันเยอะด้วยดูดินี่กูใช้ไปแล้วนะยิ่งมีอยู่เลยอ่ะก็เลยป้าเลยบอกเดี๋ยววันนี้ทำสปาเกตตี้ปลาเค็มคะน้าปลาเค็ม
200 กว่าบาท แล้วก็วันนี้เราใช้คะน้าฮ่องกง
ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะจริงๆปกติเราใช้คะน้าไทยแล้วป้าก็เชื่อมาตลอดว่าผัดคะน้าปลาเค็มหรือทำพวกเนี้ยมันจะต้องคะน้าไทยแล้ววันก่อนที่ลูกซื้อมาลูกซื้อผิดเป็นคะน้าฮ่องกงแล้วเอามาผัดเฮ้ยอร่อยเฉยก็เลยวันนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นคะน้าฮ่องกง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 
ไม่หรอกมันกิ นง่ายกว่าไงมัน
ทำไมอ่ะ
เขาเรียกอะไร
มันนิ่มมันไม่แข็งเป็นเสี้ยนใช่ไหมถ้าของไทยอ่ะมันต้องมานั่งปลอกปลอกปลอกอย่างนี้ใช่ไหม
มันนิ่มเออ ใช่ใช่ใช่ อืม ก็ทำง่ายๆธรรมดาก็ผัดปลาเค็มธรรมดาเดี๋ยวทำให้ดูกัน
ผัดปลาเค็ม
แล้วก็อ๋อนี่ไงพริก
จะเหม็นไหม พริกแดงจินดา <laughs> แล้ววันก่อนให้ลูกซื้อพริกแดงจินดานี้มานี่ลูกซื้อมาเป็นพริกแห้งถุงใหญ่มากก็เลยต้องคะน้าปลาเค็มแหละเพราะมันต้องใส่พริกแห้งใช่ไหม
แห้ง พริกแห้ง อืม
ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะคะน้าปลาเค็ม
พริกแห้งคะน้านิดหน่อยพอแต่ที่เหลือเดี๋ยวป้าจะทำคะน้าปลาเค็มป้ากินแล้วก็ปลาเค็ม
พริกแห้งคะน้า ใส่เยอะก็ได้นะเพราะว่าแม่ชอบกินผัก
เหรออ๋อเส้นแม่ไปทำเส้นก่อนเลยไป
แล้วก็ปลาเค็ม เส้นเนี่ยการทำสปาเกตตี้ปลาเค็มก็คือใช้เส้นพาสต้าที่เป็นเส้นสปาเกตตี้แต่ว่าแม่ชอบกินเส้นแบบเส้นเล็กคือสปาเกตตี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะเปิดตู้ก่อนมันจะมี อ้าว หมดแล้วเหลือแค่นี้มันจะมีเส้นผอมกับเส้นอ้วนคือเส้นสปาเกตตี้ที่เห็นทั่วๆไปตามร้านทั่วไปอ่ะมันจะเป็นเรียกว่าเส้นเบอร์ 3อ่ะมันจะเป็นเส้นอ้วน ถ้าอย่างเงี้ยอันนี้มันเบอร์ 1เบอร์ 1นะมันจะเขียนว่าเบอร์ 1ซึ่งมันจะเป็นเส้นที่ผอมกว่าปกติบางคนเขาเรียก angel hair ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะ แล้วแม่ว่าการที่เอามาผัดแห้งอ่ะเส้นแบบนี้อร่อยก็เลยเดี๋ยวจะใช้เส้นเบอร์ 1นี่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นอื่นๆบ้านเราก็มีนะเป็นแบบเส้นดำหมึกดำ อันนี้เส้นเป็นโบ แล้วก็เส้นเป็นเกลียวหมดแล้วให้หมดป่ะหมด โอเคเดี๋ยวแม่จะรับหน้าที่ต้มเส้นแล้วป๊าป๊าจะ ทำอะไรอยู่อ่ะแล้วจะถ่ายใครเดี๋ยวแม่จะไปต้มเส้นอ่ะ
ก็ถ่ายไปถ่ายมานั่นแหละ
ถ่ายไป
ก็ล้างผักอยู่ล้างผักไม่มีอะไร
ล้างผักอ่ะ
แม่ต้มอย่านุ่นนิ่มมากนะ
ใช่การต้มเส้นก็อย่านิ่มมาก
พร้อมมาผัด
เพราะว่าต้องเอามาผัดต่อไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละค่ะเดี๋ยวต้มเส้นตรงนี้เพราะว่าจะได้ถ่ายทีเดียวไม่งั้นต้องถ่ายไปถ่ายมาข้างนอกข้างในวุ่นวายไปหมด ต้มเส้น เส้นนี่นะเมื่อกี้มันมืดๆมองไม่ค่อยเห็นจะเห็นว่าเส้นมันผอมนะเนี่ยถ้าดูที่ถุงอ่ะมันจะเขียนไว้เนี่ยเบอร์1ถ้าสปาเกตตี้เส้นปกติมันจะเบอร์3ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยแล้วกัน อ้าวปอกคะน้า นี่คือเอาก้านมันหั่นเสร็จก็ต้องมาปอกอีกเหรอ
ก็จริงๆไม่ปอกก็ได้นะแต่ปลาชอบกินแบบ
อ่ะ ข้างในกรอบๆใช่ไหม
นิ่มๆอะ
ข้างในมันจะ
ไม่ใช่ข้างในกรอบๆหมายถึงว่าไม่ชอบเปลือกอะ
ไม่ชอบเปลือกไม่ก็คือแกนก้านคะน้าตรงที่ปลาปอกเสร็จแล้วข้างในมันจะกรอบๆไงเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าไม่ต้องปอกก็ได้นะกระดาษฮ่องกงอ่ะ
มันจะอร่อย แต่ว่าตอนปลาผัดอ่ะเราแบบชอบแย่งกินส่วนนี้มากเลยขอโทษนะ
อืม ไม่เป็นไรให้อภัย
เอาเส้นเริ่มสลดแล้วเส้นเนี้ยมันเล็กนะเวลาต้มอ่ะมันจะใช้เวลาน้อยกว่าเส้นที่อ้วนกว่านี้เส้นที่ต้มแล้วนานมากก็คือเช่นพวกเส้นเกลียวเส้นเพนเน่หรือเส้นโบอะไรพวกนี้มันหนามันจะต้มนานนะเส้นแบบนี้ต้มไม่นานเท่าไหร่เราปกติแม่จะดูว่ามันพอดีหรือยังแม่จะใช้ชิมเอา แล้วเดี๋ยวเราต้องเอามันไปช็อกน้ำเย็นเพื่อที่ว่าให้มันหยุดสุกแต่เพียงเท่านี้ถ้าไม่เอาไปช็อกน้ำเย็นเนี่ย มันอาจจะสุกต่อไปเรื่อยๆในเพราะความร้อนยังระอุอยู่ใช่ไหมแล้วมันก็จะติดกันเป็นก้อนด้วยใส่น้ำเย็นดีกว่า หมดแล้ว น้ำเย็น น้ำเย็นเนี่ยก็ใช้น้ำประปาไปเลยอุ้ยขอโทษ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปผัดอยู่ดีนะ ร้อนอ่ะให้มันแบบว่าหายร้อนไปเลยเดี๋ยวทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาไปผัดได้เลย อ๋ออย่าบางมากอ่ะแล้วปอกเปลือกอะไรไม่ออก
เดี๋ยวเปลือกมันก็หลุดไปเองไง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ตำราก็จะทำแบบนี้
เนี่ยจะเป็นสไลด์แบบนี้
แครอทมาทำอะไรคะ
มันจะเน่าแล้วอยู่ในตู้นานเอามาใส่ได้เลย
คือ <laughs> ไม่ใช่อะไรพยายามใช้ผักก็ใส่เข้าไปจริงๆแล้วสปาเกตตี้ปลาเค็มมันต้องไม่มีแครอทดิ
มีได้
มีก็ได้เพราะว่าแครอทเราจะเน่าอยู่นานมากแล้วก็เลยรีบเอามาใช้ อันเป็นแว่นๆเหรอ
อืม อืม เดี๋ยวจะเอาแบบเป็นแผ่น
เป็นแผ่นยังไงอะแผ่นสี่เหลี่ยมอะเหรอ
ไม่เป็นแผ่นแบบเนี้ยเนี่ยก็อร่อยดีนะ
ไม่เอาไม่เอาเคยทำแล้วมันเหมือนกินเศษผักอะคือป๊าจะใช้มีดสไลด์บางๆใช่ไหม
อืม
เราไม่ชอบเลยอะเราต้องให้มันมีความหนานิดนึงมันไม่อร่อย
อันนั้นหนากว่านี้เหรอใส่ข้อนี้นะ
ไม่เออเวอร์เหรอเวอร์เวอร์ประมาณนั้นแหละ
ข้อนี้นะ ใส่หมดเลยนะ
หมดเลยเหรอมันเยอะไปปะ กินก็ได้ปะกินผักเยอะๆดีต่อสุขภาพ เป็นแครอทผัดปลาเค็มไป ปลาเค็ม ทำอะไรอ่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
หั่น ปลาเค็มพรีเมียม
<laughs> มันจะมาเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มันเรียกปลาอะไรอะปลาอย่างเงี้ย ปลากุเลา
ไปสิไม่รู้ว่า
ปลาอินทรีปลาอะไร
ปกติป้าซื้อเป็นโหลกันเนี่ยโหลละ100 บาทได้
คืออย่างเงี้ยเนี่ยใช้ไปสักพักเอ้ยใช้ไปหน่อยแล้ว200 กว่าบาทเนี่ยปลาซื้อแบบนี้
มี เนี่ย มีตั้งหลายชิ้นมี10 กว่าชิ้นเนี่ย
แต่ว่าที่เราซื้อแล้วก็เด็กซื้อมันจะเป็นชิ้นโตอย่างนี้เลยแล้วก็หนาๆถ้าใครอยากรู้ให้ตามไปดูในคลิป
อ่ะ
น้องพิมพ์พูดภาษาอังกฤษกับเพื่อน1วันใช่ไหม ตามไปดูในคลิปได้จะเป็นช่องเด็กจิ๋วชิลเอานะคะ ตามไปดูน้องเด็กจิ๋วชิลเอาด้วย
น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอก
เครื่องปรุงก็มีซอสเห็ดหอมนี่เราผัดแบบไทยนะผัดแบบไทย
เนี่ยแปลกมากเลยอ่ะ เรางงเพราะว่าวันก่อนที่ลูกผัดเธอก็สอนลูกว่าให้ใส่ซอสเห็ดหอม
น้ำตาล ไม่ได้สอนเขาคิดเองใส่นี่ garlic and herb
น้ำตาล garlic and herb
แล้วก็พวกพาสลีย์เป็น
plus perfect pinch Italian seasoning ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นเครื่องเทศอิตาเลียนพอใส่อันเนี้ยปุ๊บจะให้ความรู้สึกว่าอาหารอิตาเลียนทันทีใช่ป่ะ
อืม
ต้องใส่อันนี้นะถ้าไม่ใส่จะกลายเป็นผัดหมี่เกี๊ยวนะคะ
เฮ้ย
ก็ <laughs> จริงอ่ะถ้าใส่อันเนี้ยมันกลายเป็นผัดหมี่เกี๊ยวเลยดูเส้นดิเส้น
ระวังกระเด็น
ป้าไม่เตือนอะไร
มันเราเอาล้างน้ำเนี่ยล้างน้ำอะไรกระเด็น
อ๋อ ป้าเปิดไอ้นี่แรงๆฮูดอ่ะ
แรงแล้ว แล้วก็กระเทียมสไลด์
ขอโทษนะที่อยู่ไกลเพราะว่ามันกระเด็นอ่ะ เอาเร็วพริกไหมยางวันนั้นลูกผัดพริกดำปิดปียังกับนิโกะนั่นเธอก็เป็นพริกเธอดำปิดปี <coughs> ป้าพริกไหม
อ้าวมันต้องมีความหอมของพริกแห้งคั่วกับกระเทียม
ไม่ใช่มันไหม
แล้วก็ใส่ผักไปเลยอ่ะ
ไม่มันเหมือนไหมอ่ะโอ้โหดูดิขโมงชงเฉงทั่วบ้านบ้านกลายเป็นสีขาวไปหมดแล้ว
ไม่
ไม่อ่ะ ปกติที่เราไปกินตามร้านพริกมันยังแดงๆอยู่แต่พริกเธอดำปิดปีเลยอ่ะ
แบบนี้แหละมันต้องมีความหอมของพริกไหมพริกคั่ว น้ำตาลทราย หนึ่งหยิบมือ
อะไรนะ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายอ๋อ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว อันนี้ซอสเห็ดหอม
ซอสเห็ดหอมพอเราผัดแบบสไตล์ไทยให้มันรสชาติมันจัดจ้านหน่อยอ่ะ ถ้ามันไม่มีมันก็จะแบบ จืดๆนะ
แล้วถ้าเป็นที่อิตาเลียนเขาใส่อะไรอ่ะอ๋ออิตาเลียนไม่มีสปาเกตตี้ปลาเค็ม
ไม่พาสต้าผัดแห้งแบบว่าร้านแบบ original หน่อยมันจะแปลว่าไม่ถูกปากคนไทยนะ มันจะรสชาติไม่จัดจ้านไง
ไม่อ่ะ อ๋อ
เข้าใจไหม
ถูกปากเรา
หรอชอบกินจืดหรอ
อันนี้ถ้าเอาขึ้นปุ๊บกลายเป็นผัดผักเลยนะใช่ป่ะ
อืม
ผัดผักใส่พริกแห้ง เส้นอย่างเยอะอะแล้วปลาเค็มใส่ตอนไหนอะลืมเปล่า
ลืมต้องใส่ปลาเค็มก่อนเลย
นั่นน่ะดีปลาเค็มมันก็จะต้องไม่สุกเราก็งงเอา
ปลาเค็มก็ใส่อันดับแรกเลยนะครับอันนี้ห้ามเลียนแบบนะ
ลืมป๊าลืม เอาต้องเอาไปทอดอีกกระทะหนึ่งไหมเนี่ย เวรกรรมลืมใส่ปลาเค็ม โอ้ตายจะบ้าตาย ต้องเอากระทะมาอีก <laughs> เราก็งงเอ๊ะถ้าใส่ปลาทำท่าจะใส่เส้นไงถ้าใส่เส้นแล้วมันใส่ปลาเค็มได้เหรอ
ไม่แม่รู้อ่ะ
รู้ว่ามันก็มีความฉลาดในการทำอาหารอยู่นิดนึงถึงแม้จะทำไม่ค่อยเป็น โอ้ป๊าไม่ไหวสำลัก จะตายแล้ว
ก็คือต้องใส่พริกแห้งกระเทียมแล้วก็ปลาเค็มก่อนเลยนะจริงๆ
แล้วเธอดันเคลี้ยงผักลงไปเพราะว่าเราสำลักเนี้ยเหรอ
ขอโทษ
มันขโมงโฉงเฉงนั่นน่ะเปลี่ยนกระทะไปเลย
กระจายความหอมปลาเค็มไงใช้กระทะนี้เนี่ย
ไฟแรงไปไหมอ่ะ คือเนี้ยไม่ได้ทำกับข้าวเป็นนะก็พูดคอมเมนต์ไปเรื่อยอ่ะ <laughs> มั่วบ้างไม่มั่วบ้าง โอ๊ยแต่แล้วอ่ะ สามารถมากเลยดูดิ อ่ะแล้วก็ใส่ อะไรคะอ๋อเอาไอ้ที่คีบมาคลุก เส้นเยอะไปไหม
ไม่เยอะนะพอดี
เสร็จแล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่
เครื่องเทศใช่ป่ะ เพราะทำไมอ่ะมันจับตัวกันเป็นก้อน
มันจับตัวเป็นก้อน
อันนี้คืออะไรคะ
Garlic and herb
Garlic and Herb ของ McCormick อุ้ยหอมพาสต้าขึ้นมาทันทีพาสต้าผัดแห้ง
แล้วก็
อันนี้เป็น Perfect Pinch Italian Seasoning
เป็นพวกมีพาสลีย์มีออริกาโน
เนี่ยใส่ไปแบบนี้ มันก็จะหอมเป็นอาหารอิตาเลียนทันทีเลย ป้าเธอดูพริกเธอดีดำเมี่ยม ปิปีเลยอ่ะ
แบบนี้แหละ
มันจะทานเลยอ่ะ
แล้วก็พริกไทยดำไทยดำ
พริกไทยดำมีไหมมีไหมพริกไทยดำพริกไทยดำนั่นไง
ไทยดำ อันนี้
อ๋อนึกว่าเอาแบบ
ป้าซื้อแบบขวดบิดมาแต่ขี้เกียจบิดนะมันปวดมือ
เนี่ยแบบเนี้ยมันใช้หมุนหมุนหมุนเอาใช่ป่ะ
อืม
แต่ไม่เอาอันนี้เอาแบบเอามือโรย แล้วไม่ต้องชิมเหรอชิมไหม
เดี๋ยวแม่ชิมนะ
อุ้ยโหหอมเลยอ่ะ ชิมดูนะคะ โอเค อร่อยแล้วค่ะ แต่ว่าเส้นนิ่มไปหน่อย เพราะว่าผัดนานใช่ป่ะ
อืม
โอ้ยหน้าตาดี อุดมไปด้วยผัก <laughs> healthy มากๆอ่ะ ขอชิมก่อนเลยแล้วกันนะ น้องพิมพ์เขายังเรียนร้องเพลงอยู่ตอนนี้ ยังไม่มายังไม่เสร็จอีกนาน ขี้เกียจรอ เดี๋ยวเราชิมให้ลูกล่วงหน้า <laughs> ตรงพริกดำๆไม่เอาได้ไหม
มันพริกแห้งมันต้องทำแบบนี้คุณแม่
มันดำไปว่า
เราพริกแห้งเอาไปทอดก็ต้องทำแบบนี้แหละปกติ
จริงเหรอ เรานึกว่ามันจะต้องแบบว่าแบบแดง
ไม่แดงถ้าแดงพริกสดสิจ้า
ๆรู้แล้วแต่ว่ามันน่าจะไม่ดำเท่านี้ป่ะ มันดำเท่านี้เหรอ
ดำอย่างนี้แหละ
เส้นละคะน้า ป๊าบอกว่าคะน้าฮ่องกงอร่อยใช่ไหม
เส้นอ่ะ อืมเส้นอาจจะเละไปหน่อยนะ
ก็ไม่มากนะ อร่อย ป๊าบอกว่าเส้นเล็กก็คือเละแหละ เส้นควรจะเหนียวนุ่มกว่านี้ แต่ว่าเส้นนิ่มไปหน่อย เพราะว่าผัด2รอบใช่ไหม แต่โดยรวมก็อร่อย เดี๋ยวจะชิมกับแครอทแล้วมันเข้ากันไหม ก็โอนะแต่คะน้าอร่อยว่ะ อร่อยนะ กินไปกินมาปลาเค็มก็เข้าคลุก ทั่วเส้นดี ใช้ได้ค่ะ ยอดเยี่ยม เดี๋ยวรอน้องพิมมาชิม รู้ละ แครอทอ่ะ มันมีความหวาน พอกินไปแล้วมันจะมีรสหวานนิดนึง มันเลยอาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่คะน้าอร่อยกว่า
เหรอ
ใช่ เมื่อกี้ชิมไปแล้วหน่อยหนึ่งใช่ไหม สปาเกตตี้ปลาเค็มปลาเผ็ดเหรอ
เผ็ดมาก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ชีส
สปาเกตตี้อบชีส ไม่ใช่สปาเกตตี้ เป็นพาสต้า อบชีส ซอสเนื้อ ป๊าทำวันก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงใช้ได้ไหมล่ะ ฝีมือป๊าสปาเกตตี้ปลาเค็มอ่ะ
แต่หนูว่าของหนูอร่อยกว่า
เออจริงวันนั้นแม่กินแม่ก็ว่ามันอร่อยกว่าเพราะอะไรอ่ะ
เพราะหนูทำเองอะ
จริง ที่พวกหนูทำกันมั่วๆใช่ไหม อร่อยเฉยแล้วหนูแบบเคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยงน้ำตาลลงไป <laughs> ใครอยากดูให้ไปดูในช่องเด็กจิ๋วชิวเอานะคะ
อืม หนูบอกแล้ว หนูบอกแล้วมันกลมกล่อมกว่าอันนั้นอ่ะ
เออโหยแล้วหนูรู้ป่าวว่าที่หนูใส่เครื่องปรุงเพียบเลยแล้วเพื่อนหนูเอาขวดเครื่องปรุงไปซ่อนอ่ะเพราะเขากลัวหนูใส่อีก
อ่าเหรอคะ
<laughs> ใช่
แต่หนูเป็นคนมือหนักจะทำอาหารรสชาติจัดจ้าน
ป๊าบอกว่าคนมือหนัก จะทำอาหารอร่อยรสชาติจะจัดจ้านเพราะหนูใส่แบบใส่ซอสนี่ก็ใส่อย่างนี้เลยปัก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 ใช่ไหมน้ำตาลเคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยงลงไปใช่ไหม ป๊าเธอทำอาหารสู้ลูกไม่ได้แล้วนะลูกอร่อยกว่า อ่ะอันนี้อร่อยไหมบอกด้วย
อันนี้บรรยายที่เป็นไงฮะ
ไม่เผ็ด
เผ็ดอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆลาซานญ่าเหรอ
มันก็ไม่คล้ายหรอกมันก็เป็น
ก็ไม่คล้ายนะ แต่ว่าเป็นอบชีสธรรมดานั่นแหละ
พาสต้าอบชีส
เผ็ด
อ่ะกินอบชีส
ไอ้นี่เราเคยทำเคยถ่ายให้ดูขั้นตอนการทำอย่างไรคุณแม่
อืมอร่อยค่ะ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
อันนี้มันก็จะเป็นแม่บอกยังเส้นอะไร
เส้นเกลียวไม่รู้
เส้นเกลียวแล้วก็
ภาษาของเขาเรียกเส้นอะไรไม่รู้
ราดด้วยซอสเนื้อคลุกกับซอสเนื้อนั่นแหละแล้วก็ราดชีสอบมันคล้ายๆลาซานญ่านั่นแหละนะ ก็คือเป็นแป้งผสมกับซอสเนื้ออร่อยใช่ไหมนี้
อร่อยมากเยี่ยมอ่ะ
แต่วันนั้นที่หนูทำมาฟุกชัดๆเลยนะ
วันนั้นอร่อยเฉยแล้วแบบทำเยอะมากนึกว่าเดี๋ยวไม่มีใครกินปรากฏว่าแย่งกินกันหมดเลยอ่ะ
กินกันหมดเกลี้ยงเลยแหมแล้วตอนแรกเพื่อนบอกไม่อร่อยไม่อร่อยเป็นไงล่ะกิน
เกลี้ยงเลยอ่ะ กินกันเรียบเลย
เยอะเลย
มันเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อ แบบเคลี้ยงแบบมั่วมากอ่ะอ่ะโอเคงั้นทำอาหารมั่วๆนี่แหละจะ work ใช่ไหมโอเคลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ